โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับนายเกมเมอร์ไซโกนะครับ วันนี้จะมาเล่นรหัสหลักนะครับ แล้วก็จะมารีวิว ลูกซองไฟด้วยนะครับ ลูกซองสายไฟอะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมรีวิวไปยังนะ คลิปเอ้ยไม่รู้อะนะครับ อันนี้ผมได้ถาวรนะครับเพราะ GM แจกครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็รีบเข้าเกมมานะครับ แล้วก็แจกพวกบัตรสุ่มปืนบัตรอะไรด้วยนะครับ โอเค นี่เป็นรหัสรองผมนะครับจะชื่อว่า NIE 9นะครับ แล้วก็ GGA นะครับ ไม่ใช่ GTA นะครับทุกคน ใครอยากเข้าแคนก็ขอมานะครับ หัวแคนคือผมนะครับทุกคน อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ใครจะแอดก็แอดมานะ อันนี้คือผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นลูกซองให้ดูเลยนะครับ ซองสายฟ้า ไม่รู้ว่าผมเคยลงยังนะคลิปซองสายฟ้า ไม่รู้อ่ะ ผมลงไปก่อน นะครับ เพื่อความชัวร์ แต่ถ้าลงแล้วก็ขออภัยนะครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะผมลงหลายคลิปเหมือนกัน เอ้า ก็หลุดเหรอ ลองสุ่มทีมด้วยนะ เป็นไรวะทุกคน เอ้า หลุด ไม่เป็นไรเราเล่นสี่สี่ เอาทุกคนเป็นไรทำไมถึงหลุดวะ แล้วเราเล่นสี่สี่ตานี้จบนะ เราจะลองจะเข้าใหม่ดูนะว่ามันจะหลุดหรือเปล่า แมปไม่โหลดอีก เดี๋ยวผมจะโบยิงทะลุนะครับ เดี๋ยวผมจะทะลุกล่องให้ดู นี่แหละ ใครแมปไม่โหลดก็จะดีอย่างหนึ่งนะ จะทะลุกล่องได้ แต่มัน อยู่ที่ปัญหาตอนยิงเลยอย่าออกไป ออกไปยิงเขาไม่ยังเลย
ต้องสองคนมันเจ็บ สองคนเจ็บ
ขอโทษนะครับที่อัดตัว
ทำไม damage กูน้อยยังวะ
ตับเองแตกเลยสัตว์ ไม่เจอ ไม่เจอในกูค้างกูยืนนิ่ง
โอ้โห อ๋อ ยังซื้อซองสายฟ้าไม่ได้นะทุกคน
ยี่ยิงไปหมดสองแม็ก ดาเมจอยู่9มา บ้าชิบ
เดี๋ยวผมลองใช้ท่านี้ยิงดู นี่เป็นแบบนี้ เอาลงเพื่อน ขออนุญาตอัดตัวนะทุกคน ลูกซองซื้อได้ยังวะ ได้ละ โอ้โห แล้ว
ดูดิ
ตอนนี้ก็ซื้อลูกซองนี้
ซ้ำเฉยเนี่ย ซ้ำเฉย
ลูกซองสายฟ้าได้แล้วนะครับ
เอาไปกูนี่
ผมไม่รู้มันชื่อลูกซองผมไม่รู้ว่ามันชื่อลูกซองอะไรนะ
ซ้ำเฉย
ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
ไม่มี
ฉลาดแล้วมึง
แต่ผมชอบเรียกว่าลูกซองสายฟ้านะเพราะว่า มันมีไอ้สายฟ้านะครับ
วางมือวางมือ
เรียกลงเฉย จะเล่นลูกซองว่าจะมาเล่น MP5 นะ
อยากกินกะหรี่ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาลูกซองไปยิงเขาแล้วกัน ลูกซองก็ถือว่าแรงนะทุกคน ลูกซองยาวก็ดีอย่างหนึ่งนะ ลูกซองควงก็ดีอย่างหนึ่ง ลูกซองควงมันจะแรงนะ แต่ว่า ลูกซองยาวนะ ลูกซองควงมันจะผิดพลาดถ้าเราแบบยิงเขาไม่ตายนะแล้วเขาสวนเราได้นะ แต่ว่าลูกซองยาวเนี่ยมันใส่ได้5-6 เม็ดเลยไง มันไม่ได้เหมือนลูกซองควงนะทุกคนมัน2 เม็ด เราต้องชักแม็กก่อนนะเราถึงจะ ยิงได้มันช้า แต่ผมส่วนตัวก็ชอบเล่นลูกซองควงครับ ซองยาวชอบนิดนึง ตอนผมเล่นตอนแรกๆก็ชอบซองยาวแหละทุกคน
แต่พอขึ้นแรงพอเล่นแรงปั่นปื้มไม่รู้มันไม่หนุกปั่นปื้มไม่รู้
พอเข้ามาก็ จับซองควงเลย
ไม่มีแรงอื่นให้ขึ้นพอจะเอาให้ขึ้น พอจะดันให้ขึ้นหนึ่งดาวก็ยาก
หัวแตกว่ะ หมวกผมหาย
โชคดีมันด้วยครับ อะไรดีวะ ไม่ก็โกงไม่เก้าอีก
เออ
ตายยากจังเลย
ไม่รู้
เอาตั้งโอไม่ติดทุกคน
ลาก่อนลูก
เรียบร้อยแล้ว
คุยวิ่งไปชั่ว
กดไลค์
ไปทำเพื่อนกูไปทำเพื่อนกู
กดไลค์อะไรกดไลค์อะไร หัวดิหัวดิ
โอ้ย
เชื่อมหน่อยนี่
มันยิงใครวะนะ ตัวนั้นทำไมวะ
เย็ด แดงแดงด้วยว่ะ
ว่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ ว่าจะรู้
เย้
ว่าจะรู้ โอ้ไหมวะ
มีแต่คนใส่ชุดนักล่าวิญญาณเนาะ มึงก็ใส่ไอ้ปิน
เอ้าชื่อเปิดตั้งจริง
ไปเยอะไปดีแซ่ ตัวยังมี
เต็มเมตรเต็มเมตร
หน้าปัง
เฮ้ยทุกคนแต่ซองยาวก็ดึงง่ายนะ ผมเคยคิดนะทุกคนว่าซองยาวมันดึงยาก แบบยากมากๆเลยอะ เฮ้ยแม่งอยู่บนหลังคาด้วย
ตั้งไว้แล้วลุกเฉย
ซองยาว เอ้า เพื่อนเก็บของ
หมาเดียวไอ้ ตะเวนไหมเป็นตะเวนไหม
ล็อกล็อก โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นโหมดในโซฟีตานะครับว่ามันจะเล่นได้เปล่า ถ้าเล่นไม่ได้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับทุกคน แล้วอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็เม้นมาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำให้เพราะพรุ่งนี้ผมว่างครับ ผมไปโรงเรียนวันอังคารนะครับทุกคน วันจันทร์ผมไม่ได้ไปนะครับ โอเค รอลุ้นเอานะทุกคนว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า ตึ๊บ เล่นได้ไหม ทำไมมันถึงเล่นไม่ได้อะทุกคน คนมันเยอะเกินเหรอ เซิร์ฟเต็ม ไม่ได้ละ ขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยว ผมขอลองไปหาห้องเล่นก่อน เฮ้ย เข้าไม่ได้ด้วย เอ้ยห้องไหนเข้าได้บ้างวะ ห้องนี้เฮ้ยผมไม่ชอบเล่นด่านทะเลทราย ไปดูเขาแข่งกันไหมทุกคน ไปดูเขายิงกัน เต็มอีก เฮ้ย ต้องใส่รหัสห้อง โอเคครับทุกคนก็เล่นไม่ได้นะครับ ก็ รอพรุ่งนี้ครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นมานะครับ บ๊ายบายครับไปละ ผมต้องไปตัดต่อคลิปอีกนะครับ เดี๋ยวแบตหมดละ